สวัสดีครับสวัสดีเราเดินเลยครับ วันนี้เช้านิดนึงมางานแต่งนะครับ ก็เพื่อนมาพามาถ่ายวิดีโอ ออกกองเรื่องออกกองถ่ายวิดีโอ วันนี้น่าจะไม่ได้มีถ่าย vlog อะไรมากก็ได้เห็นบรรยากาศเบาๆเล็กน้อยๆมีชั้นกลางวันและกลางคืน แล้วก็ นั่นแหละดูว่าเป็นยังไง ในวันนี้นะครับใช้กล้อง Canon เอ่อ Sony เอ เจ็ด สอง นะครับแล้วก็ เอ เจ็ด ซี Mark ทู นะครับ มี gimbal ด้วย เดี๋ยวขายเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเสร็จว่าจะว่าจะปล่อย gimbal นะ <laughs> ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ
จะร้องไห้ ค่ะก็ก่อนอื่นขอบคุณครอบครัวนะคะของ เจ้าสาวแล้วก็เจ้าบ่าวนะคะที่ดูแลพวกเราสองคน ให้มอบแต่สิ่งดีๆมอบความรักให้เราจนเราสองคนเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ขอบคุณ ญาติๆนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานนะคะขอบคุณพี่ๆนะคะที่สละเวลามา ร่วมงานในวันนี้มาเป็นสักขีพยานให้เราสองคนนะคะ แล้วก็ จริงๆวันนี้งานทุกอย่างที่มันราบรื่นมากๆต้องขอบคุณเพื่อนๆจริงๆที่ ที่คอย ดูแลทุกอย่างในงานอย่างดีดูแลแขกดูแล สถานที่คอยดิวทุกอย่างดูแลตั้งแต่หน้าผมชุด เอ่อมุกเชื่อว่ามุกกับมาร์กอะโชคดีที่มีนอกจากมีครอบครัวแล้วก็ คนรอบข้างที่ดีแล้วเรามีเพื่อนที่ดีมากๆขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ
งามยามดีไม่ทราบว่ายกขบวนอะไรมาคะ
ก็ได้นำขบวนขันหมาก พร้อมด้วยลูกเขยทรัพย์สินเงินทอง ความร่ำรวยความมั่งคั่งมาฝาก
ถือว่าวันนี้เป็นเรื่องงามยามดีนะคะคุณพ่อนะคะคุณพ่อนำความ คุณงามความดีและความเป็นสิริมงคลมาให้กับครอบครัวเจ้าสาวนะคะก็ยินดีนะคะต้อนรับเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวด้วยนะคะและคุณพ่อด้วยและขบวนที่ที่มาในวันนี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะเชิญค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
คือสมาชิกในอุณหภูมิพอเนี่ยมีใครบ้าง รายชื่อมาให้ถูกครับ ยังคนคนถามเองก็จำไม่ได้เหมือนกัน ใช่ มีคนนึง เคยเจอไหมอีกคนนึง ไม่ใช่ ใครนะ เฮ้ย เฮ้ยด้วย
รักรักที่สุดในโลกรักที่สุดในโลกรักที่สุดในโลก
ชอบไหมคะเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวขอคำพูดหวานให้เจ้าสาวใช่ไหม
รักเธอมากตัวของเขา
I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing In the dark, with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Well, darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, no.
ครอบครัวด้วยค่ะ
Missing peace. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring, I say to the world, you're My every reason. You're all that I believe.
ขอเชิญสองโสดผู้โชคดีด้านบนเวทีด้วยค่ะ พี่เก๋นะคะพี่เก๋เอ่อขอให้น้องมาร์คน้องมุกนะคะ มีความสุขสมหวังนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เห็นน้องๆเอ่อมีความสุขในวันนี้นะคะ ได้เป็นฝั่งเป็นฝานะคะ
พิเศษมากๆเลยนะคะที่อยากจะได้ให้คู่บ่าวสาวและทุกท่านรับชมรับฟังไปพร้อมๆกัน
นะก็เริ่มอีก step หนึ่งของชีวิตที่จะได้ใช้ชีวิตด้วยกันแบบจริงๆจังๆแล้ว ก็หลังจากนี้ถ้ามีปัญหาอะไรนะก็ขอให้คุยกันเยอะๆ หรือถ้ารู้สึกไม่โอเคก็ยังสามารถทักหานี้ได้เสมอนะ เพราะว่าไม่ว่ามึงจะเปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรเกิดขึ้น มึงสองคนจะยังมีกูในชีวิตแบบนี้ไปตลอดเลยนะ ในฐานะที่ทิ้งกูไปมีแฟนรับผิดชอบชีวิตกูด้วยพกกูแบบนี้ไปไหนในทุกๆที่ด้วยนะจ๊ะ Congratulations มากๆจุ๊บๆ
รู้สึกว่าเราเพิ่งผ่านช่วงเวลามหาลัยด้วยกันมาเอง ไม่จบเพียงเท่านั้นนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า
สวัสดีค่ะทุกท่านหงนะคะหงเป็นตัวแทนจากเพื่อนมัธยมของมุกนะคะมึงพูดแล้วจะร้องไห้เอ่อหงหงกับมุกเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่มหนึ่งถือว่าเป็นเพื่อนคนแรกเลย แล้วก็ แบบกูยังจำวันที่กูเข้าห้องแล้วก็เจอมึงเรียกกูเข้าไปนั่งได้อะ แล้วก็แบบว่าวันนี้มันมาถึงตรงนี้แล้วอะ แบบกูกับพวกเพื่อนอะคงไม่ต้อง คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะกับมึงเนาะ แบบรู้กันอยู่แล้ว แต่ว่า กับเจ้าบ่าวเนาะกับมาร์กอะเราฝากดูแลเพื่อนเราด้วยนะ เพื่อนคนสำคัญของเราเลยนะ เพราะฉะนั้นดูแลมุกดีๆนะ ถึงมันจะดื้อไปหน่อยหรือว่ามันจะเอาแต่ใจก็อดทนกับมันหน่อยนะ มันรักมาร์กนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะร้องไห้ ค่ะก็ก่อนอื่นขอบคุณครอบครัวนะคะของ เจ้าสาวแล้วก็เจ้าบ่าวนะคะที่ดูแลพวกเราสองคน ให้มอบแต่สิ่งดีๆมอบความรักให้เราจนเราสองคนเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ขอบคุณ ญาติๆนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานนะคะขอบคุณพี่ๆนะคะที่สละเวลามา ร่วมงานในวันนี้มาเป็นสักขีพยานให้เราสองคนนะคะ แล้วก็ จริงๆวันนี้งานทุกอย่างที่มันราบรื่นมากๆต้องขอบคุณเพื่อนๆจริงๆที่ ที่คอย ดูแลทุกอย่างในงานอย่างดีดูแลแขกดูแล สถานที่คอยดิวทุกอย่างดูแลตั้งแต่หน้าผมชุด เอ่อมุกเชื่อว่ามุกกับมาร์กอะโชคดีที่มีนอกจากมีครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างที่ดีแล้วเรามีเพื่อนที่ดีมากๆขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ
Mean every word. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white. Yeah, yeah. Na, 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 na. So beautiful in white tonight.